เดี๋ยวมันดิ้น
ดิ้นอ่ะตีนจะแตกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมันดิ้น
ไป
เว้ย
เดี๋ยวมันดิ้น
นี่ คุณใช้สมองส่วนไหน
นี
มัน่ไม่นุ่ม
ไม่นุ่มก็ร้อง
โวยควายเอ้ย มึงโง่กันทั้งทีมงานอ่ะ
เราอยากทำบ้างอ่ะ
ลบ
โอ้ยเราอยากเลื่อยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราทำบ้าง ไปก่อนดิไปก่อน
บ้าอะไร
ไม่ยอมให้ทำอ่ะเราก็อุตส่าห์เป็นคนคำนวณระยะไม้นะ
เฮ้ยยก
ไอ้นิวทำไมหน้ามัน
โอ้
เฮ้ยไปเดี๋ยวตีเลย
ดำ
ตีหูแตก
จะลอกหน้า
กันแดด
เดี๋ยวเรากินให้ข้าทำนี่โบยนี่มันไม่หนุกไปมาห้องนี้กับข้าไหมไปบอกพวกมันด้วยชุดอ่ะ
เหรอโอ้ยบ้า
จึกจึกจึก ไอ้น้องมัน
นี่ดูน้องแก้ว
ห้องแคล้วว่องไว
เนี่ย ก๊อฟ
มึงจะจึกทำไมเนี่ยยาวๆดิ
ก๊อฟมึงสามารถเข้ากับพี่เขยมึงได้ดี
ยาวๆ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 
แก้ว
อย่างนี้เร็วกว่า
ยาวๆยาว
แก้วบอกว่าก๊อฟอะสามารถเข้ากับพี่เขยได้ดีดูดิ
ยาวๆเอออย่างนั้นแหละโอ้โหตายเถอะ
อย่าหมุนดิ แล้วใครหมุนกันอ่ะ
จะโวยวายทำไมวะ
หมุนแล้วมันไม่ได้
ได้กดแรงๆกดเยอะแรงๆแต่ไม้มันฉีกก็ไม่หมุนน่ะ
ก๊อฟใจเย็นลูกก๊อฟใจเย็น
ว่าและพอเวลาหมุนก็จะเบี้ยวอย่างนี้
เมื่อไหร่จะขาดเนี่ยนะอาจารย์
พี่ก้าวคู่กับโลกได้ไงว่าเรามาเล่น
โอ้ยเลื่อยไม่คมแล้วเลื่อยไม่เป็นเนี่ย
เฮ้ยนี่เหี้ยนี่มันเลื่อยตัดเหล็กมามาตัดไม้
มันได้มันจะขาดนะไอ้เหี้ย
นิดเดียวเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
นิดเดียวหาอะไรมันเข้าไม้ใหญ่ควายเบน
เข้าแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย โอ้
ได้ไม่ได้เนี่ยแม่แกนอ่ะแกนกลางเนี่ยได้อะ
ไม้ตัดเนี่ยวะ
ได้ตรงไหนของมึงวะเบน
ปวดแขนเลย
บ้า
ไม้เป็นโลไม้ไม่เป็นตัน